บาเยิร์น มิวนิกแชมป์เก่าบุนเดสลีกายังรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้ แม้จะทำได้แค่ไล่ตีเสมอแวร์เดอร์ เบรเมนในบ้านตัวเอ 1-1 ในเกมลีก เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนเกมนี้เบรเมนได้ประตูขึ้นนำในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกจากมักซิมิเลียน เอ็กเกอร์ตายก่อนที่เสือใต้จะตีเสมอในนาที 62 จากคิงสลีย์โกมันนอกจากนี้มานูเอล นอยเออร์นายทวารกัปตันทีมยังโชว์ซุปเปอร์เซฟอีกหลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะการหยุดลูกยิงของจอร์จ ซาเจนต์กองหน้าชาวอเมริกัน2ครั้งช่วยให้เจ้าถิ่นรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ไปได้ผลจากนัดนี้ทำให้บาเยิร์นมี 19 คะแนน จาก 8 นัดยังนำจ่าฝูงโดยมีไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นตามห่าง 1 แต้มส่วนเบรเมนมี 11 คะแนนผลคู่อื่นๆโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเสมอเอาส์บวก 1-1 ฮอฟเฟนไฮเสมอ สตุ๊ทการ์ท 3-3ชาลเก้แพ้โวล์ฟบวก 0-2 อาร์มิเนียบีเลเฟลด์แพ้ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น 1-2